ASUS ROG Phone 10 Series การเติบโตต่อเนื่องของเครื่องเล่นเกมมือถือผู้นำ themobilecenter.com ASUS ROG Phone 10 Series การเติบโตต่อเนื่องของเครื่องเล่นเกมมือถือผู้นำ ASUS ผู้นำในการสร้างเครื่องเล่นเกมมือถือที่มีประสิทธิภาพสูง กำลังเตรียมพร้อมเปิดตัวเครื่องใหม่ใน ROG Phone 10 Series ที่จะนำเสนอประสบการณ์เล่นเกมที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นและเติบโตต่อเนื่องจากเครื่องเก่าๆ เมื่อเริ่มต้น ASUS ROG Phone 9 และ ROG Phone 9 Pro ทำให้เราได้เห็นความสามารถที่ยิ่งใหญ่ของเครื่องเล่นเกมมือถือของ ASUS ที่มีการอัปเกรดจากเครื่องเก่าๆ ด้วยการเพิ่มเติมฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเดิม แต่เมื่อพูดถึง ROG Phone 10 Series ASUS กำลังนำเสนอเครื่องใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าเครื่องเก่าๆ ด้วยการใช้เซ็นเซอร์ Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5 ที่มีประสิทธิภาพสูงและเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เซ็นเซอร์ใหม่นี้มีความสามารถในการสนับสนุน Ray Tracing และ AI ที่ช่วยให้การเล่นเกมมีความลื่นไหลและสมดุลมากขึ้นด้วยการใช้งาน Smart PK ที่เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้เกมมีการปรับปรุงและปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและการเล่นของผู้ใช้ ROG Phone 10 Series จะมีการปรับปรุงให้มีความเร็วของหน้าจอถึง 165 เฮิรตซ์ที่ช่วยให้การเล่นเกมมีความลื่นไหลและสมดุลมากขึ้น และการปรับปรุงใหม่ๆ จะทำให้เครื่องเล่นเกมมือถือของ ASUS มีประสิทธิภาพและประสบการณ์ในการเล่นเกมที่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น ASUS ก็ไม่ลืมเครื่องเก่าๆ ด้วยการอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้กับ ROG Phone 9 F จะทำให้เครื่องเก่าๆ มีประสิทธิภาพและประสบการณ์ในการเล่นเกมที่ดีขึ้นอีกครั้ง แหล่งข้อมูล Gizmochina https://www.gizmochina.com/2025/11/17/sus-rog-phone-10-series-of-flagship-gaming-phones-my-b-in-the-work/ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568